บ๊ายบายได้ยังสวัสดี FC ลูกอ่ะ
สวัสดี FC
เอาสวัสดีดีๆเนี่ยสวัสดีจ้าดีๆดู
สวัสดีจ้า
อีหยังน่ะเจ้าเฮ็ดหยังน่ะ
YouTube YouTube
YouTube แล้วทีนี้
มีเป็ด
มีลาบ
มีลาบ
มากินข้าว
ลาบฟังคุณเท่านี้นี่
เจแอนมาเยี่ยมเยียน
ลาบสปปลาว
แซ่บว่ะ
แก้วก็มีแต่แก้วมีแต่แก้ว
แซ่บหลายอย่าลืมติดตามช่องป้าแอน ชาแนลนะครับ
ข่อยว่าบ่เป็น
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เอิ้นเพิ่นโอมลงมาเบา
แม่นอยู่เพิ่นไปใส่เอิ้นมาแต่แม่ไปใส่
ทำไมเขาจะบ่ทันเลิกงานบ่
ฮะอิหยังก็
ทำไมเขาจะบ่ทันเลิกงานบ่
มีแนวตั้งเว้ยมันต้องตั้งสิ
เอา
กาเอานี้มาตั้งได้บ่นี่
ไผ
นี่
เอาก็อัน
ขอแนวตั้งแน่
ก็เอานั่นลงค่ะแม่
เอามาให้ตั้งแน่เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกาปฏิเขาก็ได้
โอ้ยตั้งมันก็ดี
ที่เขาอยู่บ่
โคกอยู่ดิ
อุ้ยมันตั้งบ่ได้มันสิโลโตนี่แม่อันนี้แม่อันที่มีกระติกน้ำ
เอาเจ้าขึ้นตั้งตรงทั้งเลยตัวเจ้าก็เอาลงค่ะแม่
มันก็สิเห็นว่าเนาะมันขาหน่อยนะ
เอาอันนั้นลงแม่อันหม้อหุงข้าวโอ้หม้อน้ำร้อนแม่
เจ๊
โอ้ยายแอนเอาไปเป็นดาราค่ะใส่บัตรเฮ็ดเพอเวอร์อยู่
อยากมีเมียสักคนจะพาคนงาม
ที่คิดจะแต่งเอายายบานนี่แหละ
เอาน้ำแข็ง
แล้วว่าแล้วถึงมาขึ้นโคมเจ้าโอ้ยเจ้าขึ้นโคมคนกับแปดแปดแต่คนขึ้นนอนมาว่าโอ้ยก็สิกินย่องคนได้หล่ะ
เอากะละมังมาได้ไหม
เพิ่นว่า
กะละมังมาได้ไหม
น้องเดี๋ยว
นะ
เล็กกะละมังอันที่พูดเรื่องอันเทน้ำออก
เอ้ยทำได้เตรียมหอดส่วนมา
เอานั่งพี่นั่งนั่งดีๆจะแล้ว
เด้นั่งอยู่เด้
เออ
สวัสดีพี่น้องป้องไป
เออเฮ็ดข่อย
ไม่กินลาบ
ข่อยที่อยู่หน้าจอค่ะ
ลาบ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 อยู่ล่ะอยู่ไอ้เป็ด
สุดก็พี่ว่า
นี่เมียมาเนาะไอ
โยกพักมาไหมมัน
ไอเฮ็ดหยัง
เอาพักใส่ถาดถาดนี้เลย
เอาเอิ้นมาแม่ตู้เอิ้นมาไปเอิ้นมา
เดี๋ยวก็มา
นะ
เอาเราเขา
บ่
บ่มันบ้านนอก
เกี่ยวบ่มี
ลาบเราเขาแบบว่า
ฮะ
ข้าวเหนียวอยู่นี่ก็มีคือสิได้ซื้อข้าวเหนียวมา
เฮ้ย
นี่เนี่ยลูกพี่กันเนี่ย
นี่คืออะไร
นี่เนี่ย
นี่เด้
โอ้ยยังไม่เขากินมัน
ข้าวเหนียวอยู่นี่ก็มีซื้อมาเฮ็ดหยังซั่นหรอ
เอาอัน
อยู่ไหน
อันนั้นมาซื้อมา
บ่นี่นะ
เรา
บ่มีแก้วเด้
อ๋อทำยังไง
มีแต่แก้วสีชมพูบ่
โอ้ยเกี่ยว
เออเราขาวเราขาว
จะมีแก้วบ่อยู่ห้อง
40 ดีกรี
นี่ผมไปเอาแล้วมีแก้วเดียวเอาแก้วสีชมพูมาให้ผม
แก้วพอดีเขาก็มีเด้อ
เพราะว่าสิซื้อแก้วมาไว้จักใบสองใบแต่ลืม
ผมเนี่ยเนาะ
แม่เข่าแม่ คอยพันนั่นค่าแต่บอกโทรศัพท์หลายคนละลืมอุ่นเข่า
นะ
ลืมอุ่นเข่าเครื่องนึง
เอาอันนั้นมาใส่นี่นะกะละมังไหม
เอาเมื่อพยากาศมาเดียว
มันสิละลายใส่หม้อเลยนี่
ผมอำลำ
โอ้
ผมอยู่น่ะ
ผมบ่มีข้าวเหนียวหรอ แดง
ตอนนี้ผม อยู่อิ่ม กินไรมันจะแม่กล้อง
อันเย่อันเขาฮ้อนๆคอย
อันนี้ก็ฮ้อนกันบักกันน้ำซื้อมาให้
อุ่นเครื่องนึง อุ่นเครื่องนึง
บางยังบักกันยวน
นะเห็นเนาะ
นี่นะซื้อแก้วไว้คือกันแล้ววะ บ่มีแก้ว
ออกพรรษาได้เราขวดแรกเนี่ย3 เดือน
ว่า
แม่ถ่าย YouTube กินข้าว
ฝากกดติดตามช่องป้าแอนด้วยนะครับ
แซ่บ แอนชาแนล
แล้วผมจะพาไปเที่ยวสปป.ลาว
เต็มจอยห้อง
มีคนงามๆเลย งามๆรอๆ
ละเอียดดู
แต่ว่าเนื้อเฮาอันต้มเฮาผันบ่ทันได้เปียเด้ตักมาเลยบ่
บ่กินหรอกมันเป็นไปหักหมด
แม่นครับ
ย่าพันแล้ว
เขียนน้ำไป เขียนด้วยน้ำไป
โอ้ยเพิ่นมาจุดหมู่บ้านนี่
แต่ยายประสาทบ่มันเกิด ยายไหนยายเก็บคอบ่
เออ
ผู้ใด
เพิ่นมาจุดที่แรกเพิ่นบอกข่อยล่ะข่อยก็เลยว่าเออเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเพิ่นก็เลยมาอีกเลยว่านเดี๋ยวที่มื้อนี้เพิ่นเลยมาจุดอีกเพิ่น
เก่ง อย่ากินยาติดคอว่าซั่น ยาติดคอแล้วว่าซั่นเนาะว่า
ยาติดคอกินน้ำลงไปก็หายเนาะ มันติดยังโดด
หวังเลยจังได๋บ่นี่เนาะ
ว้ายตบ
ยาติดคอแล้วบ่ได้
อันนั้นยังอ่ะ
อัน
เป็ด
เป็ดเพิ่นเฮ็ดมาอันคันแม่นนั่นข่อยเอิ้นข่อยบ้านข่อยกับย้อยเป็ดนั่นแหละแต่เพิ่นเอิ้นขวบเป็ด
แบบ
ย้อยเป็ดบ้านคนสูง ผีบ้านำ
บ่มีแนวเฮ็ด
ทางล่างมันเข้าเย็นเนี่ยเมียอุ่นเขาครัวเห็น
บ่ค่าแต่ขวบแม่
เอาแบ่งมาเนี่ยลาบนะ ช่วย
บ่ได้การกับแบ่งมาด้วยเดียวเด้
เออเอากลับมาจานไว้ มือยาวๆ
ลองดู ยา
ไม่กินบ่นี่
บ่กินแล้ว
กูไปแวะกินข้าวนี่ปากไร กูสั่งกินลาบควายนี่นะลาบงัวลาบนี่นะ
เป็นกินซุปเบิด
พอจากปั๊มน้ำมันนาทองลงไปมันจะมีร้านอันขายอ่ะ
มาเด้อมาเด้อ
เพิ่นบ่ฮู้จักบ่ฮู้จักปั๊มน้ำมัน
ผู้สาวตึก
นาท้องว่าซั่น
AB ผู้สาวตึก B
โอ้ย
อี
ตึกบี
ข้าม
หลามากิน
ตึกซี
น้ำเงินไปอัน
เด้อ
ที่ส้มๆอำตามสาไอ้นนท้องนั่นน่ะ
เออ เออหูเราสนะหูเรา
เออ
ค้ามพานะเงินเหรอวะ
เออ
อาจไปหางหมอต้นนั่นตี
นี่อันอยู่ใกล้ใจ
ฮู้จักไว้บ่เนี่ย
ใกล้ใจ
ฮู้จักเราไป ฮู้จักเราบ่
ว่าเราก่อน
เราค่ะว่าค้ามพานะเงินเราอะ
อืม
อาจไปหางไว้ใช้คำหมุนนั่นน่ะ
ค่ายาก
อืม
ลาบ
อยากกินรสเนาะ ให้ตัวมีน้ำสด
ถ้าเฮาสายตรงไปมันสิบักหลายเนื้อ
โอ้เป็นแต่อยากแห้งแหม
อืม
มาอยู่มากินน้ำกัน
กินเป็ดนี่ไงเห็นบ่เอ้ย
เป็นแต่แฮนได้บ่ล่ะเฮือนนี่
เฮ้ยคว้าอันนี้มาให้น้องไผ่มันมาดูคว้าซุปมาเด้อ
กินเป็ดได้บ่ เป็ดก็ไปกินเอาเป็ดอ่ะ
กินต้มเอาก็ได้ต้มกันมันต้มแล้วมัน
ต้มบ่เปียแหมเอาต้มหนึ่ง
ก็คือบอกให้กินมากิน
เอาใหม่ดู
หรือว่าอันกินข้าวกับอันพี่ป๊อบดู ข้าวจึงลุยขึ้นมาเกลือสลดก็บ่ใส่แต่ว่าใส่พริกแดงครึ่ง
ผู้ใด
นั่น
ข้าวจึงลุยขึ้นมาโอ้
เพิ่นบ่เว้าภาษาเฮาเด้อยายแอนเมื่อกี้นี่
หวาน
เพิ่นไปเอิ้น
สั่งกินลาบกินบักไล่
พวกนี้ลาวเหนือนี่นี่
ข้าวก็ข้าวบ่มี
แม่นบ่
เออ
รสชาติอิหยังเลย
หืม
เหนืออุตรดิตถ์นะ
เออ เขาจะเอิ้นฟังพุ่นฟังเหนือมันสิไปลงทางหลวงพระบางนี่เนาะ
เราฟังยากคือสิตายคัน
ไป แม่น
เว้าภาษาเราเดี๋ยวข้อยฟังยากโลด
บ่แม่นบ่แม่นหลวงพระบาง
ไป
มันสิไปทางหลวงพระบางบ่หลวงพระบาง
แม่นไปทางเดียวกันละ
มันอุตรดิตถ์พู้น
ไปหลวงพระบาง
ลง
แหม
หลวงพระบางลงน้ำซ่าอหยังเห็นบัก
ไปหลวงพระบางผ่านบ้านผมไป
อืม
ติดอุตรดิตถ์พู้นแหม
อยู่ทางนั้น
ถึงบ้านผมก่อนค่อยถึงหลวงพระบาง
ดิ เบิ่งอยู่
อืม
หนองคาย
โอ้เว้าเรื่องผีปอบคนหัวลุกว่ะ
เบิ่งอันนั้นแหม สะหวันนะเขต
สวรรณเขตพูนทางใต้
เบิ่งอัน YouTube เขา
สวรรณเขตอยู่ไส
อยู่ใต้
เขาสิเอาเป็ด
หลวง
นี่
เราไปเอา
พระบาง
เอาเป็ดไปไว้เฮ็ดงานแล้ว
มันมา
นี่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 
เขาสิ เอายางเอาห่วงโยนใส่คอเป็ดก็ถูกแล้วก็ได้
เธอเอาห้องหรือเปล่า
เออเอาหอมมาซอยให้เขานะ
เป็ดแหม
นี่นี่อันนี่บ้านน่ะนี่ห้องนี้สวรรณเขตเนี่ย
เอาอีหยังนี่
ห้องนี้
เนี่ยมันบ่น่าละนอนผู้ให้
สวรรณเขต
เอาอีหลีสะหวันนะเขตมีแต่ผู้ให้
ผู้ชายผู้หญิงเป็นคนไทย
ผู้ชายนั่นล่ะกับผู้ให้มันสิรอตั้งแต่พวก มาทางอันผู้งามสิมาทางเนี่ยสิไปทาง
ผู้ชายก็บ่ได้คน
หนองคายสิขึ้นไปทางเชียงหนองคายสิขึ้นไปทางเลย
เว้าซื่อผู้ชายมีแต่คนขี้ให้
แต่ว่าอันเฮ้ยตระกูลเขามีแต่คนหน้าตาดีเลย
เจ้าคือผู้ให้แต่ซะล่ะ
โอ้ยเขาบ่ได้ผู้ให้
อายุ
อู้
40แล้วเด้แต่ซ้ำนี่คือว่าโอเคเลย
อัน เอ้าไอ้กา
เนาะ
ฮะ
สะหวันนะเขตมีแต่ผู้ดำๆ
เอาไปมาเขาเลยผู้ให้น้ำซ้ำย้อนคือกันซ้ำที่นี่
โอ้ยบ่ฟาดมันให้กินก่อน นี่ว่า
เขาอุตส่าห์หน้าตาดีไม่ได้ผัวผู้ให้เลยคือกันซ้ำเฮ็ดอำตำ
ไป ยายกะเป็นเจ้ามือไฮโลมันบ่ยายแอน
คือได้
ไปเขย่าไฮโลค่อยแท่งจนเจ้ามือบ่มีน้ำใจยกลูกสาวให้น้องสาวให้
อู้เรารู้แล้วล่ะ คุณน่ะ
นี่ก็ได้เห็นบ่
เอ้ยได้มา
นี่คือความโม้ว่า
นี่ความจริง
อยากไปกินเอาเด้อนี่เด้อมันอยากแห้ง
กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งเนเด้อพี่น้อง
เอาเขาก็มีซื้อมา
ซื้อมาก็มาแล้วเอากินมันกัน คืออันนี้ก็บ่กิน กินซื่ออะ
ยันเข้าเบิดคนเข้าก็สั่งมาใหม่
จำมันยายเห็นบ่
อืม เส้นเอา
มื้ออื่นเพิ่นมาอีกหรือบ่
อืม
มื้ออื่นน่ะ
เพิ่นสิมาอีกเมื่อใดผู้คนโทรบอกอันมันหยาบเด้อกินโลด
กิน
เด็กหน่อยเด็กหน่อย
ค วาไม่เป็นเมียคือบ่กินดิบเด้
บ่
หมอมันบ่ว่าง
ว่า
บ่
นั่นแล้ว
พอได้อยู่แม่นบ่ พอกินได้
กินโลด
บ่นั้น ได้แล้วค่อยบ่นะนานได้หรอก
มันสิเป็นอิหยัง
เอาอันนี้มาถ้วย
ตอนนั้นขอยมาจะกิน ข่อยเมียบ้านมื้อนึงหันข่อยกินเลยจัดเลยว่า
กินหยัง
กินจักเทื่อค่อยนะ
กินดิบนี่แหล้ว
ถ้วยมีบ่ถ้วย
บ่อืด
มีอีหยังอีกเลย บ่อืดพะนะ ไม่การไม่การ
เอาอันบ่ได้ลิ้นเบียร์อันให้อันลูกพี่
เพิ่น
เพิ่นบ่กิน
ใหญ่เด้อ
บ่ใหญ่บ่กินบ่ใหญ่
บ่กิน
เบียร์
โอ้ เด็ดดีแท้ล่ะเฮ้ย
กินบ่เป็น
เพิ่นบ่ใครกินหยังนำเฮาดอกเพิ่นถือ
คือบ่หาผู้สาวมาอัน
เพิ่นของเพิ่นเยอะ
ว่า
ผู้สาวอยู่บ้านไอ้ไก่ ตัวนี้
เพิ่นยังบอกว่าสิมาขึ้นเหยียบย่ำเจ้าว่าซั่นโอ้ยเจ้า
ต้มมาหยังต้มไก่อะ
ฮะ
สิขึ้นเพิ่นบ่ได้เด้อเพิ่นผู้น้อยว่าซั่น
คือบ้านเนาะใจน่ะเนาะ
ยายใด
แต่ละหม่องแต่ละมื้อนี่โทรมานี่มื้อนึงก็ไปบัด แล้วตัวจะไปแอบมันพาคืออีจ่อยได้เลยว่าสิบอกเราตัวสิบาปที่สุดเนาะ
กินย้อยเป็ดเป็นบ่ล่ะนี่
เอามาอีก
ขัวเป็ด
ขัวเป็ดขัวไก่
เอา
ขัวเป็ดขัวเป็ด
ทีนี้มันไปสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
แต่ว่าสิเมียมื้ออื่น เมียไปยามบ้านเด้อ
แม่ไปเบิ่งเขาเจ้าเจ้าป่วย
เตรียมก่อน
ลุงป่วย ลุงป่วย
เออเมียสิ้นเดือนนี้นี่บ่
อืมเดือนไป
ฮะ
สิ้นเดือน
อะ
อะไร
เรื่อยกระทงเนาะ
มันหยาบเด้อมันบ่เปียมันหัวคางแต่พอได้ซดน้ำละรองคอ
ไปเลยกระทง เอามากินน้ำกัน
เอาเนี้ยนะ YouTube ข่อยอยากอายข่อยกินอยากอายกล้อง
เอาไม่ได้เลยเวลาแม่
ข่อยอยู่หน้าจอคักๆเว้ย
ยกเข้าไปอุ้ยเงินหลาย สองคนนั้นกินน้ำผึ้ง ข่อยกินบ่เป็น ข่อยกินบ่เป็นเด้อพี่น้อง
เออมาแต่เสียงดัง
อีหลาตึกบีเอ้ย
เจ้าของยังคัก ของนี่บ่อยู่บ่
เรามือเราเจ็บคอ
ของกูคือเตี้ยบ่อยู่บ่
ฮะ
เห็นโอเด้
เดี๋ยว
เราเจ็บพวกนี้
อันเปิดประตูไว้อัน ยุงบ่เข้าถ้ามีมุ้งอะเนาะ
มุงน้อยแล้วมุงแล้วมุง
อืม
จมให้เมียกูไปซื้อมุ้งมาเมื่อวานนี้
จะไปจุดตากแดดเนาะ มันร้อนแหมที่ปิดประตู มันมีมุ้งลวดอยู่
มันยุ่ง อุ้ยยุงมันเข้ามานำมันร่องน้ำ
มุ้งจะมาแต่ไสใหญ่บ่
เอ๊ะ
อืม
หลาย
ยุง มันเข้ามาจากอัน
ท่อน้ำบ่
มองอัน ร่องอันหยังก็เออเป็นรูเป็น
ท่อน้ำทิ้งบ่
ท่อระบายน้ำ
หยังหั่นน่ะอืม
อยู่ห้องบ่มียุงเด้
มี
ขนาดเปลี่ยน
แต่ว่าคันเฮาปิดประตูนี่มันก็นอนได้หั้นนะคันเฮาเปิดนี่มันเข้ามาอีหลี
น้ำเปียงย้อนล้างขี้นก
อืม
บางอื่นมันบ่เปียงเด้น้ำ อันโซ่ใส่กล้วยก็เสียดายซื้อมาตัวละแพง
สงกรานต์ปีหน้าไปเที่ยวบ้านข้อยเด้อ
ยันบ่ได้กลับมา
ไปว่าล่ะ
ปิ้งหมูสู่กินพลิกไปพลิกมามันแห้งๆกิน
เป็นยังไงโดยเป็ดนั่นเนี่ย
ยันเอาไป ยันเอาไปฆ่า
ฮะ
แซ่บอยู่
เอาอีกาไปนำตัว
ฮะ
เอาไปฆ่าให้หยังฆ่าเอาหยังนี่
มันบ่ค่อยมีเนื้อเนาะ
จักล่ะ
ฆ่าเอากระดูกบ่
แม่เขาว่าเป็ดจอยนี่
พาไปเที่ยวมีแต่สิดูแลคุ้มครองบ่ให้
เป็ดจอย
ก็ยังว่าเนื้อมันเอาไปลาบมื้อนั่นเด้
โอ้
พาไปเที่ยวมีแต่สิคุ้มครองให้ปลอดภัยตัวบ่ได้ไปฆ่าเป็นบ้า
จักล่ะ
สมัยนี้บ่แม่นฆ่าเป็ดฆ่าไก่เด้
ที่ว่า ยายขาวพาไป
ฆ่าเป็ดฆ่าไก่แม่น
ฆ่า
ฆ่าคนผิดกฎหมายเลย
ยายขาวพาไปทางหนองคายพนพิสัย
เดี๋ยวนี้อยู่ไสยาย
ให้บ่สัญญาณบ่ได้กลับมาฮะ
ยายขาวอยู่ไสอยู่
ไปพวกฝรั่ง
เขาฝรั่งแล้ว
มันบ่ยากหรอกนะ
นั่งมา
นี่เนี่ยเกี่ยวใส่สบาย
ไปกรอกดำแล้ว
ที่
ฮะ
ดำแล้วไปดำเอาไหม
ต่อเบียร์ต่อ
ต่อเบียร์ต่อเจ้าขยันมากินแล้วหันกินเบียร์ต่อ
เริ่มเมาแล้ว
ลาบก้อยซอยใส่พุ่นน่ะผู้สาว
น้อง
ผู้บ่าว
กินน้ำก็กินรถไปยัง
เออกินก็กินแต่ว่ากินได้
น่ะ
ตัดออกเบิดเว้ย
โอ้ยมึงต้องแย่หังแตนเล็กน้อย
เออมาเล่ามาเงี้ยมาเงี้ยสาวกอดก่อนแหน่
แย่มาแดงหน่อย
เอายกจอกหนึ่งหูสั่นสองลองกะบ๊ายบายให้แน่
บ๊ายบายยังจะไม่ได้เสียนะ
เออเบิ่งซั่น
กันมีเดียวว่าท่านได้ไปอยู่สิบ๊ายบาย
เอามาหลายนาทีละ
เดี๋ยว
กิน
ไปก็ได้อยากกินข้าว รักสุขูสุคน กดไลค์กดแชร์กดสับกระดิ่งให้แอน
ก่อน
ชาแนลด้วย
เฮา
คิดฮอดเด้อพี่น้อ
ตะไคร้ให้ยายแอนเด้อตัดตะไคร้
ง ไปแล้ว
บ่ว่า